สวัสดีค่ะ วันนี้มังงะเรื่อง Break Up Progress เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ ห้า ถึงตอนที่ เจ็ด ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปล Alice มังงะสบายๆ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย และก่อนที่จะไปเริ่มฟังกัน แอดก็ต้องกราบขออภัยเสียงที่แทรกเข้ามารบกวนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกเสียงกาเสียงไก่กราบขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังคลิปกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลยหมิงเยี่ยดีไซน์ พวกเขาดูอะไรกันอยู่อะ เย่หลิงซีหัวหน้าจางเรียกเธอไปพบ ฮะ สงสัยหลินเอ๋อกังต้องไปรายงานอะไรให้จางเทียนอี้ฉวยโอกาสตำหนิฉันแน่ๆ หัวหน้าจาง อะ เย่หลิงซีเป็นเพราะคุณหมิงเย่ดีไซน์ของเราถึงชวดโอกาสร่วมงานกับเซินไหลซึ่งถือเป็นการขาดทุนอย่างมหาศาล คุณรีบไปเก็บข้าวของเดี๋ยวนี้ผมไล่คุณออก ผู้รับผิดชอบแผนกออกแบบจางเทียนอี้ คุณเอาอะไรมาอ้างว่าที่หมิงเย่ไม่ได้ร่วมงานกับเซินไหลเป็นเพราะฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะเธอการขอแต่งงานบ้าบอต่อหน้าสาธารณชนในที่คนพลุกพล่านแบบนั้น แค่เพราะถูกขอแต่งงานในที่มีคนพลุกพล่านทำให้เซินไหลยกเลิกเซ็นสัญญา จะให้ฉันเอาความเห็นของคุณไปบอกเซินหนานเหิงไหมล่ะ เย่หลิงซีนี่เป็นท่าทีที่คุณคุยกับหัวหน้างั้นเหรอ ที่ฉันพูดมันผิดไหมล่ะ พอแล้วพอแล้วเลิกทะเลาะกันได้แล้ว เจ้าของหมิงเยี่ย อู่เจีย ประธานอู่ หัวหน้าจางคงเป็นห่วงบริษัทมากก็เลยพูดจาแรงไปหน่อย เสี่ยวเย่ก็อย่าเก็บมาใส่ใจเลยนะ ความสามารถของคุณมีมากพอทางบริษัทไม่ไล่คุณออกเพราะเรื่องนี้แน่ แต่คุณจะต้องไปที่เซินไหลกรุ๊ป ประ ประธานคะแต่เซินไหลไม่สนใจหมิงเย่แล้วแบบนี้ประธานเซินจะยอมให้ฉันเข้าพบหรอคะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องลองดูก่อนตอนนี้ความก้าวหน้าของบริษัทกำลังจะดิ่งลงเหว เสี่ยวเย่อย่าลืมสิ่งที่บริษัทคอยสนับสนุนคุณอยู่สิหมิงเย่คือน้ำพักน้ำแรงของพี่ซูเวียและพี่อูเจียในฐานะสามีของพี่ซูเวียกำลังใช้บุญคุณมาบังคับฉัน ก็ได้ค่ะอีกสักพักฉันจะไปที่นั่นค่ะ แผนกออกแบบหลิงซีหัวหน้าว่าอะไรเธอบ้าง ทำให้บริษัทต้องขาดทุนก็ถูกไล่ออกนะสิ เธอเข้าใจผิดแล้วล่ะเพราะเธอยังคงต้องเป็นเบอร์สองของแผนกออกแบบเหมือนเดิม <laughs> เย่หลิงซี ซันไหลกรุ๊ป ขอโทษนะคะ คุณไม่ได้นัดล่วงหน้าไว้ ทางเราต้องถามผู้ช่วยของท่านประธานก่อนค่ะ ว่าท่านพอจะมีเวลาว่างไหม รบกวนนั่งรอที่ห้องรับแขกก่อนนะคะ บางทีหนานเหิงคงไม่ออกมาเจอฉันแน่ๆ คุณแย่คะเชิญดื่มกาแฟก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านประธานมีอะไรจะสั่งหรือเปล่าคะ เขาชอบดื่มชาเขียว รับทราบค่ะ ดิฉันจะรีบไปเปลี่ยนให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ หลังจากหกปีที่เธอจากฉันมา ฉันตามหาเธอแทบทุกที่ หาจนหมดหวัง แต่ดูเหมือนเธอจะสบายดี ไม่อะไรอาวรณ์ถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเลย ในอนาคตของเธอ มันคงไม่มีฉันอยู่ด้วยแล้วสินะ แต่ฉัน ไม่มีทางปล่อยเธอไปง่ายๆแบบนี้แน่นอน โล่งอกท่านประธานไม่อยู่แล้ว ตกลงระหว่างท่านประธานกับคุณเย่มันยังไงกันแน่นะ คุณเย่คะพอดีฉันไม่รู้ว่าคุณชอบดื่มอะไร ก็เลยเอาน้ำชามาให้อีกทีค่ะ เชิญดื่มให้อร่อยนะคะ เอ๊ะ ซันหนานเหิงมาแล้วเหรอ แล้วฉันจะได้เจอเขาตอนไหน เอ่อประธานซันติดประชุมอยู่ค่ะ จะได้พบเมื่อไหร่นั้น ดิฉันคงตอบไม่ได้ค่ะ ซันหนานเหิง ฮัลโหล ฉันเย่หลิงซี ซีซี ระหว่างลูกกับหยางเฟยมันเกิดอะไรขึ้น ตู้จินหลาน แม่ของเขาใช้ไม้ประกาศไปทั่วหมู่บ้าน ว่าลูกไปหลอกลูกชายเขา อะไรนะคะ นี่หยางเฟยมันลามไปถึงแม่เลยเหรอ แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แม่ไม่เป็นไร ช่วงนี้ลูกอย่าเพิ่งกลับมาบ้านก็แล้วกัน ลูกชายของฉันตามประคบประหงมดูแลลูกเธอไม่เคยขาดตกบกพร่อง และตั้งใจเตรียมงานแต่งอย่างเลิศหรู สุดท้ายลูกสาวเธอมันก็มาหลอก หลอกลูกชายของฉัน เอ๊ะ แม่ หนูจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้เลย แม่อย่าเพิ่งไปมีเรื่องกับพวกเขานะ รอหนูก่อน ลูก แม่บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่ามา เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นคุณเย่เลย ตายแล้ว ประธานสั่งให้ดูแลเธออย่างดี เดี๋ยวค่ะ คุณเย่ คุณจะรีบไปไหนคะ ฉันมีธุระด่วน ในเมื่อท่านประธานยังไม่สะดวก งั้นพรุ่งนี้ฉันค่อยมาใหม่ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่ะ เธอทำอะไร เออ ไม่มีอะไรค่ะท่านประธาน ฉันมีความรู้สึกเหมือนกำลังจะตายเลยอะคาดว่าพรุ่งนี้ฉันคงไม่ต้องมาทำงานแล้วล่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง คุณเย่มีธุระเลยขอตัวกลับก่อนค่ะ เขากลับแล้วงั้นเหรอ ใช่ค่ะ คุณเย่บอกว่าพรุ่งนี้จะมาใหม่ค่ะ ท่าน เรื่องประชุมเหรอคะ ฉัน เออ เย่หลิงซี เธอมีธุระจริงๆ หรือว่าอยากจะหนีฉันไปอีกครั้งกันแน่ ลูกสาวเธอไม่ได้แค่หลอกลูกชายฉันเลี้ยง แต่ยังแกลูกชายฉันด้วย แกล้งทำเป็นไม่รู้จักสะบัดหน้าหนีและลูกชายของฉันออกมาจากบริษัท ฉันว่าลูกสาวเธอต้องแอบผู้ชายไว้ในบริษัทแน่ๆ ฮะ จับปลาสองมือ เหยียบเรือสองแคม ซีซี ฟังอยู่ นายกลับมาแล้วเหรอ อืม เพิ่งลงจากเครื่อง ตั้งใจจะมาเยี่ยมคุณป้าน่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมเธอ คู่เดทขอแต่งงานไม่สำเร็จ เลยมาลามปามหาเรื่องแม่ของฉัน ฉันก็เลยต้องรีบมาจัดการ เราต้องการเรียกค่าเสียหายในสิ่งที่เราเสียไป ฉันไปกับเธอดีกว่า พวกเขาจะได้ไม่กล้าทำอะไรเธอ อืม หกปีกับการตามหาเธอ แต่กลับต้องมาเห็นกับตาตัวเอง ว่าเธออยู่ในอ้อมกอดของผู้ชายคนอื่น เย่หลิงซี นี่ใช่ไหม เหตุผลที่เธอปฏิเสธฉัน นี่พวกคุณอย่ามาพูดจาเหลวไหลแบบนี้นะ ลูกสาวฉันเป็นคนยังไง ญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งเพื่อนบ้านต่างก็รู้ดีกันทุกคน ต่อให้คุณใส่ร้ายเธอยังไง มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก ฮะ ถ้าดีจริง ผู้ชายก็ต้องแย่งกันสิ แต่นี่อะไร อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว ยังไม่แต่งงานสักที ฉันว่านะ ที่ลูกเธอไม่มีใครเอา ก็เพราะมีนิสัยแย่ๆแบบนี้นั่นแหละ ก็ใช่อยู่นะ ที่ผมชอบเขา แต่ก็จริง เขาควรจะดีใจที่ตัวเองขายออกสักที ไม่ใช่มาเล่นตัวแบบนี้ หืม พวกคุณ โทรตามกฎสำนักงานบริหารการรักษาความปลอดภัยที่สาธารณะ การดูหมิ่นผู้อื่นอย่างเปิดเผย หรือสร้างข้อความอันเป็นเท็จเพื่อให้ร้ายผู้อื่นจะต้องถูกปรับและจำคุก ซีซี พวกคุณกล้าพูดเหมือนเมื่อกี้อีกรอบไหมล่ะ เออ ดูหมิ่น พวกฉันไปดูหมิ่นเธอตรงไหน ฉันมีบันทึกการสนทนาเป็นหลักฐาน ซึ่งฉันปฏิเสธการคบกับนาย แต่นายเป็นฝ่ายตามตื้อฉัน และอยากเข้ามาพัวพันกับฉันเองฝ่ายเดียว นายล่ะ จะรับผิดชอบคำพูดของตัวเองได้หรือเปล่า น้อย เธอละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของลูกชายฉัน ลบบันทึกสนทนาเดี๋ยวนี้นะ อะ ฉันว่าแจ้งความเถอะ ให้ตำรวจมาจัดการ แม่ แม่ ผมว่าเรากลับกันเถอะ ขืนยังอยู่ต่อ พวกเราต้องขายหน้าแน่ๆ งั้น ครั้งนี้พวกฉันจะปล่อยเธอไปก่อนก็ได้ เชอะ แม่คะ อย่ายืนอยู่ตรงนี้เลย เรารีบเข้าบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ อืม เฟิงอยู่ก็เข้ามานั่งพักในบ้านป้าก่อนก็ได้นะ ครับ คุณป้า ผู้ชายแบบเฟิงอยู่นี่หายากนะ นิสัยดีแถมยังหล่ออีก เฮ้อถ้าป้าไม่ให้ซีซีไปออกเดท ซีซีก็ไม่ต้องมาเจอคนอย่างหยางเฟย คุณป้าก็ชมผมเกินไปแล้วล่ะครับ ซีซีเป็นเพื่อนผม ยังไงผมก็ต้องปกป้องเธออยู่แล้วครับ ผลไม้มาแล้วจ้า ซีซี ลูกไม่ต้องทำอะไรแล้ว รีบกลับไปทำงานเถอะ หัวหน้าลูกเขายิ่งไม่ชอบลูกอยู่ด้วย ระวังเขาจะจับผิดลูกนะ แม่คะ ที่จริงวันนี้หัวหน้าหนูเขาจับผิดหนูเพราะเรื่องของหยางเฟยไปแล้วล่ะค่ะ อะไรนะ ถ้างั้นตอนนี้ลูก ถูกไล่ออกแล้วเหรอ ยังค่ะแม่ แต่หนูถูกสั่งให้ไปทำภารกิจข้างนอก ก็เลยไม่ต้องกลับเข้าไปบริษัทแล้วล่ะค่ะ จะว่าไป ลูกก็ทำงานที่หมิงเยี่ยมมาหลายปีแล้วนะ ก็ถือว่าได้ตอบแทนบุญคุณของประธานซูไปแล้ว และตอนนี้เขาก็ไม่ได้ดูแลบริษัทนี้แล้ว ลูกก็เลยไม่มีใครคอยช่วยเหลือ มักจะมีเรื่องเดือดร้อนมาให้ลูกปวดหัวอยู่เรื่อย แม่ว่า ลาออกมาก็ดีนะลูก เออแต่ว่า ซีซี เธอมาช่วยงานฉันที่เจียเหอดีกว่าไหม บริษัทของฉันขาดคนพอดีเลย จริงด้วย แม่ก็เกือบลืมไปเลย เฟิงอยู่ก็เปิดบริษัทออกแบบเหมือนกัน ลูกไปทำงานที่บริษัทของเฟิงอยู่ดีกว่านะ ตกลง ป้าตกลงแทนซีซีเลยแล้วกันนะ ตอนแรกฉันก็อยากจะชวนเธอให้มาทำงานด้วยกันอยู่แล้ว แต่เธอต้องการตอบแทนบุญคุณเจ้านายของหมิงเยี่ย ฉันก็เลยไม่กล้าชวน ครั้งนี้คงไม่มีเหตุผลอะไรที่เธอจะปฏิเสธฉันอีกแล้วนะ บริษัทเจียเหอดีไซน์มีชื่อเสียงโด่งดังมาก แต่ว่าตอนนั้นเฟิงอยู่เคยสารภาพรักกับฉัน ในตอนที่ฉันยังลืมเซินหนานเหิงไม่ได้ เขาเลยขอดูแลฉันแบบนี้ตลอดไป หากต้องกลับมาทำงานกับเขาจริงๆ ก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะ ซีซี พูดอะไรหน่อยสิลูก ฉันจะลองเอาไปคิดดูนะ ที่บอกว่าจะลองคิดดู เธอจะเอาไปคิดจริงๆ หรือว่าต้องการปฏิเสธฉันทางอ้อมกันแน่ ฟังอยู่ ขอบคุณนะที่มาส่งฉัน ฉันรู้นะ ว่าทำไมเธอถึงไม่อยากมาทำงานที่เจียเหอ ฟังอยู่ ขอโทษนะ ฉัน ก็เหมือนกับที่เธอยังโง่ ลืมเขาไม่ได้ และฉันเองก็มีสิทธิ์ที่จะโง่เหมือนกัน ก็จบแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจ Alice มังงะสบายๆ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ หรือจะสนับสนุนผู้แปลตามรูปที่ขึ้นโชว์ด้านบนได้เลยนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ